น้ำตาลชลิตาเผยตอบคำถามพลาดมง เป็นปมในชีวิต ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าสำหรับน้ำตาลชลิตา Miss Universe สองพันสิบหก ได้เคาะห้าประเทศสุดท้าย Miss Universe สองพันยี่สิบสอง แต่ไร้ชื่อแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย จนโดนทัวร์ลง ล่าสุดน้ำตาลได้เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า หนูก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นหรอกค่ะ เราก็ดูไปตามเนื้องาน รอบ preliminary ชื่อที่เรามองว่าเขาจะเข้าได้ท็อป ห้า ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความดึงดูด ก็ได้มาจากที่เราได้ดูหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา แล้วก็จากที่เราไปอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ ซึ่งทัวร์เนี่ยก็ลงหนักมากเลย แต่ตอนที่โพสต์เนี่ยก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าจะมีทัวร์ลง เพราะเรารู้สึกว่าเราก็ดูเหมือนกับทุกคนในฐานะแฟนนางงามเหมือนกัน ก็แอบงงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ดูสนุกสนุกขำๆเคาะไปตามพี่กระเทย เราเห็นพี่กระเทยเคาะเราก็เลยเคาะบ้าง แต่พอเคาะไปแล้วตรงหมดเลย เราก็รู้สึกขนลุกตัวเองเหมือนกันค่ะ หลังจากนี้เนี่ยก็คงไม่มานั่งเคาะอะไรแล้วห่างๆออกมา เพราะเจอคำพูดหรือคอมเมนต์ที่มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเรามากๆ มันก็ค่อนข้างบั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกัน มันเหมือนว่าเอาเราไปเปรียบเทียบ เอาเราไปแขวนประมาณว่าเขาให้มงแล้วเราโยนมง ตอบช็อตไมค์อะไรทำนองนี้ค่ะ น้ำตาลยังบอกด้วยอีกว่าการที่ตอบคำถามแล้วตุ๊บมันเป็นเรื่องที่เสียใจที่สุดในชีวิตของตาลแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่คนพูดถึงเรื่องนี้มันก็คือ sensitive เหมือนกัน เพราะว่าขนาดตัวเองยังไม่กล้าจะไปดูของตัวเองเลย คือไม่กล้าย้อนกลับไปดูสักครั้งเลยค่ะ มันก็เลยเป็นปมในชีวิตเราไปแล้วค่ะ